สวัสดีครับพี่หมีจากช่องหมีอ้วนดูดวงธาตุลมวันนี้ ราศีเมถุน ราศีตุลแล้วก็ราศีกุม เขาจะจริงจังกับรักครั้งนี้ไหม เรามาฟังคำนายดวงความรักของชาวธาตุลมกันได้เลยครับว่าดวงความรักความสัมพันธ์ของคุณนะครับเขาคนนี้เขาจะจริงจังกับรักครั้งนี้ที่มีต่อคุณหรือเปล่า มาฟังคำนายกันได้เลยครับผมจะเปิดทั้งหมด3เซตนะครับเซต3ใบเป็นคำถามแบบแรนดอมเดี๋ยวเราเริ่มต้นที่เซตแรกกันเลยนะครับว่าดวงความรักนะครับความสัมพันธ์ของคุณนะครับกับคนคนนี้แล้วเขาเข้ามาเพื่อจริงจังกับคุณหรือเปล่า มาเริ่มต้นที่เซตแรกนะครับสำหรับชาวธาตุลมเองนะครับผมบอกเลยว่าชาวธาตุลมเองนะครับถ้าวาดฝันนะครับหรือว่าตั้งใจฝันกับเรื่องของความรักแล้วเนี่ยผมบอกเลยว่าคนคนนี้เข้ามาจริงจังกับคุณแบบ 100% เลยทีเดียวนะครับเขาตั้งใจที่จะมอบความรู้สึกดีๆให้กับคุณนะครับคาดหวังในตัวคุณค่อนข้างเยอะนะครับและมองทิศทางการไปต่อแบบระยะไกลเกิดขึ้นนะครับแต่ผมบอกเลยว่าคนคนนี้เองอ่ะนิสัยของเขาเนี่ยอาจจะมีความเด็กนิดนึงนะครับนะอาจจะไม่ได้ถูกใจคุณนะครับมีความง้องแง้งอะไรอยู่บ้างนะครับนะพูดจาไม่ค่อยรู้เรื่องนะครับขาดภาวะความเป็นผู้นำนะครับผมบอกเลยว่าตัวคุณเองต้องช่วยเหลือเขาในด้านนี้นะครับผมบอกเลยว่าเขานะครับคนนี้นะครับเข้ามาจริงจังและเป็นรักที่จะไปต่อกับคุณอย่างแน่นอนอยู่แล้วนะครับแต่ถามว่าคนคนนี้เองอาจจะมีความเด็กอยู่บ้างนะครับไม่เหมาะที่จะมีภาวะความเป็นผู้นำเพราะถ้างั้นชาวธาตุลมเองจะต้องมีภาวะความเป็นผู้นำมากกว่าเขานะครับถึงจะเหมาะสมและไปต่อพร้อมกันนะครับเซตที่2นะครับเป็นไงบ้างนะครับเขาจะจริงจังกับรักครั้งนี้ไหมนะครับในเซตที่2นี้นะครับผมบอกเลยว่าความรักนะครับและความสัมพันธ์ของคุณนะครับขับเคลื่อนไปอย่างดีงามนะครับการเห็นอกเห็นใจนะครับหรือว่าการให้คุณค่าในเชิงความรักในกันและกันเนี่ยถือว่ามาเป็นอันดับหนึ่งเลยทีเดียวนะครับความสัมพันธ์ของคุณนะครับถือว่าเป็นไปได้ด้วยดีนะครับแต่ถามว่า ในความรักเองแล้วเนี่ยมันแอบอาจจะมีเรื่องของบุคคลที่3เนี่ยเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยนะครับนะในอดีตคนทั้งคู่เนี่ยอาจจะไม่ได้มองถึงทิศทางว่าเราจะจริงจังกันขนาดนั้นนะครับอยากจะคุยกันมาแบบเล่นๆนะครับแล้วก็พัฒนาจากความเป็นเพื่อนขึ้นมา เมื่อวันหนึ่งความรักมันเกิดขึ้นแล้วนะครับต่างคนต่างต้องยอมรับนะครับว่ามันเป็นความรักที่ดีในกันและกันเลยทำให้ทั้งคู่ เกิดอยากจะพิจารณานะครับหรือว่าพัฒนาความสัมพันธ์เนี่ยขึ้นมานะครับผมว่าอันนี้ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีนะครับเพราะว่าชาวธาตุลมเองเนี่ยถ้าจะเป็นคนที่เข้ามาเพื่อจีบกันเลยนะครับหรือว่าเข้ามาเพื่อเป็นความรักกันเลยเนี่ยผมว่าอันนี้แอบอาจจะเห็นยากนิดนึงนะครับต้องพัฒนาจากความเป็นเพื่อนขึ้นมา รู้จักกันในเชิงของเพื่อนพี่เพื่อนพ้องพวกนั้นครับหรือว่าเป็นคนในสถานที่ทำงานเดียวกันนะครับเซตสุดท้ายนะครับเป็นไงบ้างนะครับเขาคนนี้นะครับจะเข้ามาจริงจังกับรักครั้งนี้ไหมนะเปิดดูเซตสุดท้ายนะครับผมบอกเลยว่าเป็นไปอย่างดีงามนะครับความรักนะครับแม้จะมีอุปสรรคก็ตามนะครับอาจจะมีเรื่องของปัญหาเกิดขึ้นก็ตามนะครับแต่ผมบอกเลยว่าชาวธาตุลมเองเนี่ยจะไม่ค่อยทิ้งใครไว้ข้างหลังแน่นอนนะครับยิ่งเฉพาะคนในความสัมพันธ์ยิ่งเฉพาะคนในความรักแล้วเนี่ยผมบอกเลยว่าคุณจะเป็นคนที่ช่วยเขาในทุกๆอย่างเลยทีเดียวนะไม่ว่าจะเป็นการงานเรื่องของครอบครัวของเขานะครับรวมถึงภาวะส่วนตัวของเขาอีกนะครับผมบอกเลยว่าชาวธาตุลมสามารถช่วยเหลือเขาได้ทุกเรื่อง ผมถึงบอกว่าตั้งแต่เซตแรกนะครับว่าถ้าคุณจะเอาคนนี้เข้ามาเป็นแฟนนะครับหรือเป็นความรักคุณจะต้องมีภาวะความเป็นผู้นำมากกว่าเขานะครับเพราะคนนี้ออกแนวที่จะงองแงงและมีความเป็นเด็กในตัวค่อนข้างสูงนะครับผม